เรื่องการจัดเวลาเรียนในวิชาหลัก โดยจัดเวลาเรียนเพิ่มเติมอันนี้ก็คือใช้หลักการของการชดเชยครับ ให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์เป็นการชดเชยจริงๆแล้วการชดเชยเนี่ยพูดถึงการชดเชยส่วนที่มันขาดหายไปเนี่ยมันทำได้หลายมิตินะครับ มิติแบบง่ายๆถ้าเป็นหลักชาวบ้านก็คือว่าเมื่อไม่ได้ของมาก็คืนเงิน <laughs> นะเมื่อได้ของไม่ครบก็ คิดเงินเท่าที่ได้ของถ้าในโรงเรียนก็คือ ยกตัวอย่างเช่น อาหารกลางวันที่เด็กรับประทานอยู่ เด็กไม่ได้รับประทานไป10 วัน ก็ในส่วนนี้ผอ.ก็ต้องเอามาขบคิด ว่าเราจะชดเชยนักเรียนอย่างไร โดยที่ใช้หลักการว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องคืนเม็ดเงินให้กับนักเรียนแต่เรา ชดเชยด้วยวิธีการ อย่างอื่นด้วยผลิตภัณฑ์อย่างอื่นด้วยวิธีการอย่างอื่นแล้วทำให้เกิดความเป็นธรรมกับนักเรียนและผู้ปกครอง ในหลักข้อที่2เนี่ย ก็ใช้หลักการนี้ครับก็คือจัดเวลาเรียนในรายวิชาหลักโดยการจัดเรียนเพิ่มเติมให้ นะครับก็คือผอ.จะมอบหมายวิชาการนะครับในข้อที่2เนี่ยให้วิชาการ ประสานกับคุณครูที่สอนลูกเสือ ที่สอนแนะแนว ที่สอนกิจกรรมชุมนุม นะครับ ให้ประเมินผลวิชาเหล่านี้ในภาคเรียนที่2ให้เรียบร้อยภายในเดือนมกราคม หมายความว่า ภายในเดือนมกราคมนี่ชุมนุมลูกเสือแนะแนว ตัดเกรดตั้งไว้เลย แล้วให้เอาคาบเหล่านี้ครับ เอาคาบเหล่านี้ เริ่มเรียนตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์สอนเสริมใน3รายวิชาหลัก ก็คือวิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาอังกฤษและวิชาวิทยาศาสตร์ โดยให้เพิ่ม คาบศูนย์ ของวันอังคารวันพุธวันพฤหัส ทุกวัน ฟังแล้ว เดี๋ยวจะงงนะครับสรุปว่า พอถึงวันที่1 กุมภาเนี่ย วิชาการจะมีคาบที่สามารถจัด3รายวิชานี้ลงไปได้คือ1คาบชุมนุม แต่เท่าที่ทราบ ก็มี ถ้าเรียนอยู่เป็นปกติแล้วก็ไม่ต้องไปจัดมันแต่ถ้ายังเป็นชุมนุมอยู่ก็ขยับให้เป็นคาบว่าง แนะแนว อาจจะมีเฉพาะคาบแนะแนวนี้ของประถมไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมีเฉพาะของมัธยมนะครับคาบลูกเสืออันนี้มีแน่นอนนะครับ แล้วก็คาบศูนย์ของคือคาบศูนย์ก็คือ วันอังคารวันพุธวันพฤหัส ก่อนครบธงชาติ ให้เรียนตั้งแต่ 8:00 น.เริ่มเรียนคาบศูนย์เลย แปลว่าอะไรครับแปลว่าตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์ นักเรียนร้องเพลงชาติและสวดมนต์ในห้องเรียนไม่ต้องลงมาเข้าแถวเพื่อให้พร้อมที่จะเรียนคาบศูนย์ ในวันอังคารวันพุธและวันพฤหัส เรียนวิชาอะไรตามตาราง รายวิชาที่วิชาการจัดให้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งว่ามอบวิชาการ นะครับมอบวิชาการ ให้ ประสานกับครูผู้สอนวิชาลูกเสือชุมนุมแนะแนว ให้ประเมินผลการเรียนการสอนกิจกรรมเหล่านี้ และตัดเกรดไว้นะครับให้เรียบร้อยภายในเดือนมกราคม แล้วพอถึงวันที่1 กุมภาพันธ์ ให้เอาคาบเหล่านี้ รวมกับคาบศูนย์ อีก3 วันคือวันอังคารวันพุธวันพฤหัส คาบศูนย์เริ่มตั้งแต่ 8 นาฬิกา ปกติคาบที่1เราจะเรียนในเวลา กี่โมง
8:40 น.
โอเคก็ลงตัวครับแสดงว่าคาบศูนย์จะมีเวลาเรียนประมาณ40
ค่ะ
นาที เรียนอาทิตย์ละ3 วันอังคารพุธพฤหัส แปลว่าอะไรครับแปลว่า ตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเราจะเข้าแถวเคารพธงชาติและสวดมนต์ที่บริเวณหน้าอาคารเรียนเฉพาะวันจันทร์กับวันศุกร์เท่านั้น เฉพาะวันจันทร์กับวันศุกร์เท่านั้นส่วนวันอังคารวันพุธวันพฤหัส ให้ ร้องเพลงชาติสวดมนต์ ในห้องเรียนทั้งนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้พร้อมที่จะเรียนในคาบ